ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ทักทายชาวกรกฎทุกท่านด้วยไอ้เมื่อกี้ก็ไปทักทายคุณกบอีกเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย นะฮะอืมถัดจากคุณกบเป็นคุณเขียดใครเนี่ยคุณอัญชลีถึกเปาะต้องให้ถึกเปาะไหม แหม นะฮะเนี่ยอืมขอระฆังให้หนึ่งทีแล้วกันถัดจากคุณกบมาคุณเขียดเฉยเลยงงเลย นะพอใจยัง โอเค <laughs> เอา ต่อไปลัคนาราศีกรกฎดาวพุธที่ไปอยู่ที่ย้ายตำแหน่งตรงนี้ดันไปอยู่ในเรือนมรณะ นะ ไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับแล้วก็แล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งอยู่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว สำหรับกรกฎนั้นผมมีเรื่องที่จะต้องติง นะฮะต้องติงเพราะว่า ช่วงนี้นะครับอย่าไปมีปากมีเสียงใดๆกับแฟนหรือคนรักคู่ครองนะครับ หรือจะเดินทางไปเที่ยวไหนกันก็ระวังไปทะเลาะขัดแย้งกันในรถในรานะ พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะดาวพุธต่างก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ไปอยู่กันในเรือนมรณะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่สมพลแต่ก็ให้ระวังปากเสียงตามที่ผมได้อธิบายให้ฟัง ไปแล้ว เคยเป็นไหมล่ะบางทีนั่งนั่งรถไปกับแฟนแพนจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อย่างเงี้ย ไปไปมาแม่นั่งทะเลาะกันในรถตลอดตั้งแต่ออกจากเดินทางไปจนถึงจุดหมายปลายทาง เอออย่างเงี้ยอืม นะ ไอ้กรกฎก็ระวังโมโมโมเมนต์โมเมนต์แบบนี้นะบอกก่อนนะครับ นะเพราะว่ามันไปอยู่ในเรือนมรณะทั้งคู่ นะ นะครับเออต้องระวังนิดนึงหรือถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้พยายามอย่าไปเดินทางไปไหนกับแฟนกับคนรักนะ นะครับเลี่ยงๆหน่อยก็ดีไหนๆเราก็ฟังดวงเราอ่านจากดวงดาวแล้วก็เอาเคล็ดสักนิดนึงนะนะครับ นะนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะฮะคุณแอนนาบอกโสดเอ้าคุณแอนนาโสดรู้ยังเออนะ คุณแอนนาขอโทษนะผมพูดดังไปนิดนึงนะ โทษขอโทษด้วยนะคะพูดดังไปนิดนึงเอ้าใครโสดพิมพ์ขึ้นมาซิ เออนะขอโทษด้วยนะคะคุณแอนนานะ ผมก็ดันไปพูดดังไปนิดนึงนะคะ คุณบูมขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ เอาไม่เป็นไรครับพ่อโอ้เรียกพี่ก็ได้มั้งคะ โอ้ยเรียกพ่อน้ำตาจะไหลเลยแม่งเอ้ย โอ้โหเรียกพ่อได้ไงอะ เอากระดาษทิชชู่ก็ไม่มีเอาแมสนี่แหละเช็ดเลย เรียกพ่อ อืม เออ เสียใจ ล้อเล่นค่ะเรียกไปเถอะเรียกอะไรก็เรียกนะไม่ได้ว่าอะไรเลย นะฮะอืมเอา อาป้าสุดหล่อโอ้โหหนักกว่าเมื่อกี้อีกอันนี้อาป้าสุดหล่อเป็นป้าไปแล้ว โอ้ยกูเอ้ยเอาแล้วแทนที่จะเห็นใจผมหัวเราะกันหัวเราะกันใหญ่เลยอ่ะไม่เป็นงั้นวะ โอ้ย อืม โอ้ย เอาเอาเอาป้าก็ป้าอือหือ โอ้โหนี่ผมดูขนาดนั้นแล้วเหรอวะเนี่ยหาเอ้ย โอเคนะคะเอาโอเคนะเอา มามาเจอเรียกพ่อเรียกป้าแม่งหาลัคนาราศีไม่เจอเลย อือหือเอาโอเคนะ เรียกพี่เออเรียกพี่หน่อยดิให้รู้สึกแบบว่าอารมณ์ดีหน่อยนะอืม